สวัสดีจ้า มาอีกแล้ว มาปีนหลังคาบังเกอร์อีกแล้วมาเก็บ ลูกพลัมไปทำแยมวันนี้ ทำแยมแล้วก็ ดองเก็บเอาไว้ ยังไม่หมดทุกคน ได้2-3ตะกร้าแล้วเสียดายเสียดายมาก ก็เลยปีนขึ้นไปเก็บแล้วก็ไปแต่งกิ่ง องุ่นด้วยเพราะว่ามันจะปีนขึ้นไปบนต้นแอปเปิลอะไร ถ้ามันไปขึ้นบนโน้นเราก็กินไม่ได้อยู่ดีเอาไม่ได้อยู่ดีทุกคน ก็เลยตัดให้มันอยู่ข้างล่างนี้ ตัดแต่งกิ่งไปเรื่อย ถ้ามองไม่ดีไม่เห็นหัวปลานั่นน่ะ ข้างล่างเนี่ย กิ่งไม้มันเอียงอยู่บนหลังคา ก็เลยป้าก็เลยไปตัดออกเวลาเราไปเก็บปีหน้า ฟ้าใหม่เราไปเก็บมันก็จะได้ เก็บง่ายๆเนี่ยตอนนี้ยืนได้แล้วเห็นไหมทุกคน ข้างบ้านก็มากินด้วยนะทุกคน ฝั่งที่มันยื่นไปฝั่งเขา แกเป็นคนแก่แล้วแกก็บ่นว่าลูกสุก มันร่วงลงไปทำให้บ้านแกเลอะแน่ ที่ เก็บไปทำแยม มันดกจริงๆทุกคน ทุกปีเลยต้นนี้ แต่ปีนี้เป็นครั้งแรกที่ป้าน่ะขึ้นไปจัดการเอง ปกติให้ลุงแกไปเก็บแกไม่รู้จะเก็บยังไง บอกให้เก็บมาเถอะแกก็ไม่ละเอียดแกเก็บได้ทีละนิดทีละหน่อย เราขึ้นไปโอ้ยมันเยอะมาก ลุงแกวางบันไดให้แล้วก็ปีนบันไดขึ้นไป แข็งแรงมากทุกคนหลังคามันจะเป็น คอนกรีตหนาหนามาก ของป้ามีห้องหนึ่งบังเกอร์แล้วก็ ข้างๆที่เป็นสีเขียวๆน่ะ นั่นก็ของข้างบ้านเขา เก็บแล้วมัน เก็บไปเก็บมา <laughs> เต็มตะกร้าอีกแล้ว ข้างบ้านก็นั่งมอง ป้าทำเป็นไม่เห็นแก บางทีแกชอบผิวปากใส่ ป้าไม่ชอบ ไม่ชอบเลย เอากางเกงก็จะหลุดยื้อไปยื้อมา นี่ทุกคนผลงาน ก็พอได้อยู่ มาทำแยมแล้วก็ดองน้ำตาลกับเกลือ มันจะอร่อย เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำตาลอย่างเดียวมันก็จะออกเปรี้ยวนิดๆ ถ้าใส่เกลือไปด้วย มันก็จะตัด อันนี้ชอบใครชอบมันนะ ป้าก็ชอบของป้าอย่างนี้เนาะ <coughs> เอามาล้างก่อน แต่ลูกไม่มีแมงไม่มีอะไรเลยทุกคน ปีนี้ดีที่สุดๆเลย ลูกเท่านิ้วโป้งมือ <laughs> จะบอกว่าเท่ามะยมก็นั่นไปเนาะ ล้างเสร็จ เอาควันออก แล้วป้าก็จะมากวน แล้วก็จะเอาใส่กระปุก กระปุกของป้าก็น่าสงสาร น่าสงสารป้าดื่มกาแฟใช่ไหมคะทุกคน ป้าจะทิ้งป้าว่าขวดมันสวย ป้าก็เอาขวดมันมาไว้ดองของ เพราะฝามันจะแน่นมาก ประยุกต์ <laughs> ซื้อขนมมาทานก็เอากระปุกมันเก็บเอาไว้ ทิ้งก็เสียดาย เนี่ย ขวดโต ก็รินน้ำเชื่อมใส่ ก็ไม่เชื่อมเท่าไหร่หรอกทุกคน ก็ให้มันออกหวานนิดๆ ไม่ถึงกับหวานมากจน แค่ไม่ให้ของมันเสียก็พอ ป้าก็ไม่ได้เงยหน้ามองกล้องนะทุกคน กล้องไม่ได้จับว่าตัวเองทำอะไรเลย ไม่เป็นไรเนาะ คือเอาใส่ถุง เอาใส่ขวดเสร็จป้าก็ใส่ถุง มัดอีกไม่ให้อากาศมันเข้า นี่ทุกคน ลักษณะก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ได้เยอะแยะเลย